อยู่กับเว็บ Master Not ครับใน Monster Hunter Story 2 ตอนที่ 8 เนี่ย ตอนนี้เข้ามาอยู่ในภูเขาฮากายครับ เอ็นนามีอะไรอยากให้เราดูครับ
Here we are,
ตรงนี้แหละ
where it happened.
ที่มันเกิดเรื่องขึ้น
Huh? Huh? What is this?
นี่มันอะไรกันเนี่ย
Don't get too close.
อย่าเข้าไปใกล้มากนะ
Long ago, this pit appeared,
เมื่อนานมาแล้วมีหลุมเกิดขึ้นตรงนี้
swallowing up the land.
แผ่นดินยุบตัวลง
It made a strange light blanketing the area in its hue.
ไป มีแสงส่องขึ้น มาครอบคลุมบริเวณนี้เอาไว้
And that's when Red saved our village.
และตอนนั้น เองที่เรสได้ช่วยหมู่บ้านเอาไว้
A strange light?
มีแสงพุ่งขึ้นมาเหรอ
You mean like the one we saw on Hakolo Island?
เธอจะบอกว่ามัน เหมือนกับที่เกิดขึ้นที่ฮาโคโลเหรอ
Yes, the very same.
ใช่ มันเหมือนกันมาก เลยเว้นเสียแต่ว่าที่นี่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
Except the events here weren't quite as recent. It all happened 50 years ago.
ทั้งหมดมันเกิดขึ้นเมื่อ50 ปีก่อน
What could this be?
นี่มันคืออะไรเนี่ย
I've never seen anything like this.
ฉันเองก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะ
Hmm?
What are you doing?
นี่จะทำอะไรเนี่ย
It's not safe!
I'll be fine.
ไม่เป็นไร
Huh?
เซลอตรีบหนีเซลอตเร็วสิเอลวิน
Okay, pal, let's do this.
เอาล่ะปล่อยให้ฉันจัดการเอง
Red and Guardian Ratha were able to subdue the monster.
เรดกับผู้พิทักษ์ราธาได้เข้าต่อสู้กับ monster ตัวนั้นฉัน ไม่อยากจะคิดเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่ได้เขา
I hate to think what might have happened without their help.
ช่วยเอาไว้เนี่ย
Ah, so that's how it was.
ง้อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอ
First the light, then monsters turning into maniacs.
มีแสงโผล่ขึ้นมาก่อนแล้ว monster ก็เปลี่ยนไปเป็นดุร้ายเหมือนกับที่ฮาโคโลเลย
It's just like Hakolo Island.
Yes.
ใช่
At the time, we thought these strange things were only happening here.
ในตอน นั้น พวกเราคิดว่า สิ่งแปลกๆ มันเกิดขึ้นเฉพาะที่นี่
But we were wrong.
แต่พวกเราคิดผิด
It was Red who showed us that.
เพราะสิ่งที่เร สได้โชว์ให้พวกเราเห็น
A couple of decades passed, and then
เมื่อเรื่องราวได้ ผ่านไปเขาได้กลับมาดูที่นี่อีกครั้ง
he came to see us again. He'd found pits
เขาได้เจอกับหลุม
and strange light in other places
แล้วก็ลำแสงในหลายๆที่เลยล่ะ
all around. All those years,
ในหลายปีที่ผ่าน มาเขาไม่เคย
he'd never stopped searching for answers.
หยุดตามหาคำตอบเลย
That's some awe-inspiring stuff.
และนั่นเลยทำให้ ประทับใจสินะ
Before anyone else,
เหนือสิ่งอื่น ใด
Red figured it out.
ในสิ่งที่เรสทำ
He knew
เพราะเขารู้ ว่าโลก
the world was in grave danger.
ตกอยู่ในอันตราย
What was that?
นั่นมันอะไรเนี่ย เอ็นนาถอยออกมา เอลวิน
Alwyn!
It's just like that time.
นี่มันเหมือนกับตอนนั้นเลยนะ
Here it comes.
มันมาแล้ว คู่หู หวายพวกเราจะต้องโดนมันแดกซะแล้วมั้งเนี่ย
Here, I'll take the egg.
ตอนนี้ เอาไข่มาไว้ที่ฉันเถอะ
It's up to us to stop it.
คงต้องหยุดมันก่อนพร้อมหรือไม่
Ready?
บอสใหญ่ตัวที่2ต่อจากอาจารย์นาร์ทครับ ราเทียนติดแบล็กไบรท์ด้วยนะเนี่ย ถึงจะผ่านมาแล้ว50ปีก็เถอะแต่ฉันรู้สึกเพิ่งผ่านมาไม่นานเองฉันจะปกป้องรูโตไว้อีกครั้ง อย่าลืมสิพวกเราจัดการอาจารย์นาร์ทมันแล้วนะที่เกาะฮาโคโลไง จัดการมันได้แน่นอนอยู่แล้ว ราเทียนใช้การโจมตีแบบไหนน่าจะเป็น power เอาใช้ speed ช้าไปก่อนครับ นากาคุก้านี่ตัวใหม่จิ้มไปก่อน ได้อยู่นะไม่แรงเท่าไหร่ ก็ต้องใช้เทคนิคครับจัดการกับ speed ยิงไป โจมตี นี่ไง มันมาแล้ว โอ้ แรงเอาเรื่องติดพิษด้วยนะเนี่ย ยิงไปดิ โหดครับโหดตัวนี้ ราเทียนมันมีพิษอยู่ที่หางรู้นะว่าต้องทำยังไง มีพิษก็ต้อง นี่เลย antidote ไปก่อนรักษาพิษ ชาร์จ antidote ไป รักษาพิษก่อน นี่แรงเหมือนกันนากาคูก้า ลาเกน่ายิงไป สู้ได้ เนี่ยแรงอยู่เนี่ย อ่ะต้องฮิวครับ อย่าตายเป็นพอ เอลวินดูแลตัวเองเยี่ยมมาก มาทำให้ตาย ปาดาวกระจายรัวๆ ลาเกน่า โจมตีอย่างรุนแรง มันมาอีกแล้ว โอ้โหแรง เฮ้ยเบิ้ล2เลยเหรอ หมอคำรามครับเปลี่ยนรูปแบบการโจมตี ระวังตัวนะพวกเด็กๆมันมาแล้ว นะเลือดลดอีกแล้วครับ ก็ต้องฮิวไปรัวๆนะ เอลวินไม่ฮิวเหรอ นี่เดี๋ยวตายนะเว้ย มานากาคุก้าครับตัวเก่งตอนนี้ เพิ่มพลัง ลาเกน่าตัวเทพ นี่ไงล่ะแรงสุดแล้ว มันมาแล้ว โอ้โหแรงว่ะ ต้องฮิวต่อเนื่องครับไม่ไหวนะ potion ไป เอลวินจะตายแล้ว mega potion โอเค ดูแลตัวเองนะ ปล่อยลาเกน่าโจมตีไป แรงอยู่ มานากาคูก้าก็ ปาแล้วก็จายไปดิรัวๆครับ มันมาแล้ว โอ้แรงเกือบตาย power shot ยิงไป เอลวินติดพิษครับ ส่วนเรากำลังจะตาย ฮิวก่อน ฮิวไปยาวๆ ไม่ได้โจมตีกับเขาเลยเนี่ย นากาคุก้านี่ไงล่ะแรงอยู่100 กว่า head to head เสมอแต่แรงกว่า มาได้เวลาโจมตีแล้ว ธรรมดาไปก่อนโจมตี นี่ไงล่ะแรงอยู่ หวดไป มันมาแล้ว โอ้โดนทุกคนเลย มันแกร่งมากแต่ไม่ต้องกลัวลุยเลยเฮ้ยลาเกียน่าตายตัวเทพ ต้องเอาจริงแล้ว ยิงไป44 โอ้น่วมนะครับเอลวินก็จะตายนะฮิวให้เอลวินก่อนดีกว่า เดี๋ยว เอานี่เลยดีกว่าฮิวมู โอเค นั่นไงเอลวินไม่ฮิวตัวเองเราก็ต้องฮิวให้ นี่เต็ม Head to Head โอ้โหแรงกว่าอยู่ ลาเกน่า นี่ไงล่ะแรงสุดแล้ว มาได้เวลาโชว์ฝีมือแล้ว skill เลยท่าที่แรงที่สุดของกันแลนซ์ ทำให้ตาย เล็งพลัง Wyvern Fire เปี้ยงเขาให้โคตรแรง ยิงไป ลาเกน่าตัวเทพแรงสุด มาแล้วโอ้โหนี่ไง ยิงต่อไป เอลวินนี่เบาสุด ติดไฟเลือดลดอีก เอลวินขึ้นขี่แล้ว งั้นเราก็ใช้ skill ต่อเนื่องมีเม็ด stack อยู่นะครับของกันแลนซ์ อันนี้เลย เทคนิคชนะ speed เอลวินมา รับการโจมตีของฉันไป บึ้ม แรงโคตร395ทำให้ตายกันแลนซ์ยิงไประเบิดรัวๆแรงอยู่ นากาคูก้า Power Clash ชนะอยู่แล้วดันไป รัวๆครับโคตรมัน มาต่อเนื่องกันเลย ชาร์จ หวดหน้าไป ทำให้ตาย ปาดาวกระจายรัวๆมาแล้ว แรง เฮ้ยเบิ้ลโอ้โหตัวนี้ขี้โกงว่ะเบิ้ล เอาตายเลย โอ้ แต่แยกหัวใจกันนะครับของเรากับของเอลวิน ร้องคำรามครับเจ็บปวดเปลี่ยนรูปแบบการโจมตี งั้นก็ต้อง speed แล้วกัน นี่ไง double attack ชนะไปเลยเปี้ยงอย่างรุนแรง ที่จัดหนักต่อเนื่องเลยเนี่ย ดูมันยังไม่มีอาการ เพิ่ม attack ยิงไป ดุจริงๆตัวนี้ขึ้นขี่อีกรอบเอวิน speed ไปครับ เฮชิน Rider Kick เปี้ยง โคตรแรง400กว่า Spike Bomb ซ้ำมัน โคตรอึดเลย นี่ไงงัดหน้าไป ต่อเนื่องครับ ยังใช้ skill ได้อยู่นะ โจมตี ชาร์จ มา จิ้มระเบิด Head to head ชนะ มาเกรดเต็มแล้วครับ ขึ้นขี่เลย แล้วก็ ปิดฉากเลยละกัน ถ้าไม่ตายฉันก็คือคาเมนไรเดอร์ โห นากาคุก้า มีความไว ดูดิโคตรเร็ว เจ๋ง สุดยอดหันมายิ้มด้วย เรียบร้อยครับ ก็ยากอยู่นะ แต่ก็ผ่านมาได้ครับ
Impressive display of kinship.
ขอบคุณนะให้ความรู้สึกเหมือนเข้าใกล้เรสเข้าไปอีกนิด มา level up ครับเก็บของมารัวๆ
I trust you're unharmed,
หวังว่าจะไม่เป็นอันตรายนะแอนนา
Anna.
I'm fine.
ฉันไม่เป็นไรเ จ้าไข่นี่ก็ด้วย
And so is the egg. What could have caused that Rathian to lose control like that?
เกิดอะไร ขึ้น เนี่ยราเทียนถึงเสียสติไปแบบนี้เนี่ย
The light.
แสงนั่น
Woohoo!
ว้าว
The Kinship Stone powered up!
Kinship Stone power up มันเหมือนกับตอนที่จัดการเจ้าอาจานัทได้เลยนะ
Just like when you defeated the Anjanath!
I think it's ready to come out.
ฉันรู้สึก ว่ามันพร้อมจะออกมาแล้วล่ะ
Really? You think it'll hatch soon?
จริงดิเธอคิดว่า ไข่ใกล้ฟักแล้วเหรอ
Yes.
ใช่ทางที่ดีรีบกลับกันเถอะ
We'd better get back.
Now, the kinship
ได้เวลา Kinship Stone แล้วล่ะ อย่ายอมแพ้นะคู่หูจำที่เคน่าบอกได้ไหมเชื่อมั่นในตัวเอง มาดิ อีกนิดเดียว นายทำได้ ไข่ฟักแล้ว ดูเหมือนเขาจะคิดว่านายเป็นแม่นะ ยินดีต้อนรับสู่โลกนะราธา
His wings
ปีกของ เขา
are so small.
มันเล็กจังเลยนะ จริงด้วยเขามีปีกเล็กๆน่ารัก ทุกๆคนต้องรักเจ้าแน่เจ้าหนูน้อย
Elder.
พูดเท่า
Make no mistake.
ไม่ผิดแล้วล่ะ นั่นมัน
So that's it.
นี่พวกนายพูดอะไรเนี่ย
This is the destructive monster from the legend.
นี่คือ monster แห่ง การทำลายล้างในตำนาน เฮ้ย แบบ นี้
Somehow I was picturing something more
มันเหมือน กับในรูปภาพนั้นเลยนี่นะ
impressive.
แย่แล้วล่ะ
He may look weak now.
ตอนนี้มันดูอ่อนแอแต่อีกไม่นาน
One day.
พวกนายเนี่ยหยุดมองโลกในแง่ร้ายสักทีเถอะเขายังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยนะ
Zelod, you must show them.
เซลัส งั้นคงต้องโชว์ให้พวกเขาเห็น
Yes,
ได้ ตามนั้นเลยครับ
as you wish. If it's proof you're seeking,
ถ้าอย่างนั้นก็ไปพิจารณาด้วยตัวเองเถอะ
you'll find it at the Dragon Shrine.
ไปเจอกันที่วิหารมังกรนะ
I must report back to Kyle.
ฉันต้องรายงานให้คลายรู้
That Rathalos is no runt.
เจ้ารั ฐรอสไม่ได้พิการ
Oh.
This is the legendary monster,
นี่ก็คือมอนสเตอร์ในตำนาน
Razewing Ratha, the monster with the wings of ruin.
เรส วิงราธา มอนสเตอร์ที่มีปีกแห่งการทำลายล้าง
It is said that long ago,
เป็นเรื่องที่เล่าขานมานานแล้ว
a flightless Rathalos was born in these lands.
ราธาลอสที่บินไม่ได้ ได้ถือกำเนิดขึ้น บนดินแดนแห่งนี้
At the same time the Rathalos was born,
และในเวลาที่ราธาลอสได้ถือกำเนิดขึ้น
disaster started to befall the world.
หายนะก็ได้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้
Sensing that the Rathalos was responsible, the people banded together to hunt it down.
นั่นทำให้รู้เลยว่าราธาล อสมีส่วน เกี่ยวข้อง ผู้คน จึงได้ร่วมกันล่ามัน
In an effort to escape,
และมันก็หนีไปได้
the Rathalos's wings grew,
ราธาลอสมีปีกงอกขึ้นและบินขึ้นสู่ท้องฟ้า
and it took flight. It blanketed the world in light
มัน สาดแสงไปทั่ว
and brought ruin to all in its path.
และส่งการ ทำลายล้างไปยัง ทุกที่
Brought ruin to all?
ทำลายล้างทุกที่เหรอ เร สวิงราธามีส่วนเกี่ยวข้อง
Razewing Ratha was responsible for all that?
ทั้งหมดเลยเหรอ
So the legend says.
ตำนานกล่าวไว้ว่างั้น
It's thought that because of this legend,
เจ้าน่าจะ เชื่อตำนานนี้นะเพราะราธาล อสเป็นสิ่งบูชา
Rathalos are as revered as they are in your homeland.
ที่บ้านเกิดของเจ้านี่นะ
I see what you're saying.
ก็เข้าใจที่พูดอะนะ
There is a resemblance, but still.
มันอาจจะ คล้ายคลึงกันแต่ว่า
Our ancestors passed down this story.
พวกเรา เล่าเรื่องราวนี้สืบกันมานั่นเป็นเหตุผล
There must be a reason why.
ว่าทำไม
It would be folly to ignore its warnings.
พวกเรา จะไม่สนใจคำเตือนนั่นน่ะ
Well, what do you expect us to do?
และแบบ นี้จะให้ทำยังไงอย่างนั้นเหรอ
You want to get rid of this little guy?
นี่คิดจะกำจัด เจ้าหนูน้อยนี่อย่างนั้นเหรอ
What if we were to awaken its power?
ถ้าเกิดว่าพวกเรา ปลุกพลังมันให้ตื่นขึ้นล่ะ
Zellard, I don't understand.
เซรัสฉันไม่เข้าใจอ่ะ
If we believe the legend, it means this monster's true power is still lying dormant.
ถ้าเราเชื่อในตำนานนั่นหมายความว่า มอน สเตอร์มีพลังที่แท้จริงหลับไหลอยู่
In my opinion, the rite of channeling won't be enough to help us.
ไงล่ะ ในความเห็นของ ข้าพิธีกรรม ศักดิ์สิทธิ์คงไม่ช่วยอะไรพวกเราหรอก
But if we can draw out its true power,
แต่ถ้าพวกเรา สามารถดึงพลังที่แท้จริง ออกมาได้เราก็จะ
we can see if it's the force we all fear.
สามารถใช้พลังนั้นที่พวกเรากลัวไง
But what if it truly does possess the wings of ruin, like in the legend?
แต่ถ้าอย่าง นั้นปล่อยให้ปีกแห่งการ ทำลายล้างตามตำนานเกิดขึ้น
In that case, what do you suggest we do?
เมื่อเป็นแบบนั้น เราจะทำยังไงกันล่ะ
I know of a Wyverian who can both awaken and inhibit a monster's abilities.
ฉันรู้จักกับไวเวอเรียน ผู้ที่สามารถ ปลุกพลังของมอนสเตอร์ได้แล้วนะ
If the worst should happen, he should be able to seal away this Rathalos' power.
ถ้าเรื่อง ร้ายเกิดขึ้นจริง เขาก็สามารถผนึกพลังของราธาลอสได้แล้วนะ
Nice!
เยี่ยมเดินเกม
That sure seems like a good game plan, Zeller.
แบบนี้แหละดี เลยเซลาส
Wait, that guy really sounds familiar.
เดี๋ยวนะเจ้าผู้ชายที่พูดนี่มันรู้สึกคุ้นๆจริงๆเลยนะเนี่ย
I wonder.
The last I heard of him, he was staying in Kuan Village.
ล่าสุดฉันได้ยินว่าเขาอยู่ที่ หมู่บ้านคูอันนะ
Kuon Village! I knew it!
หมู่บ้านคูอันเห รอที่
It's gotta be old Day Day!
นั่นน่ะฉันรู้จัก
You know him, Navirou?
นายรู้จักเขาเหรอนายวีรุ
Yeah, he and I go way back!
และฉันก็รู้จักเส้นทางสู่คูอันดีเลยล่ะนะคู่หู
I know the road to Kuon like the back of my paw, buddy! <laughs>
งั้นฉันจะไปด้วยนะ
I'll go as well.
Hmm?
I'm the one who gave you the egg.
ฉัน คือคนที่มอบไข่ให้กับนาย
I will stay by your side until we can understand the truth of Ratha's power.
ฉันก็จะอยู่ กับนายจนกว่าจะ เข้าใจพลังที่ แท้จริงทั้งหมด ของราธาแล้วนะ
I hope you realize what you are getting yourselves into.
ฉันหวังว่าเจ้า จะทำได้อย่างที่เจ้า ตั้งใจไว้อะนะ
This will be neither easy nor safe.
มันดูจะไม่ปลอดภัย สักเท่าไหร่ไม่มีอะไรการันตีว่าจะ
There's no guarantee you will succeed.
ทำได้สำเร็จ
With that in mind,
ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าแล้วว่าจะสามารถ
do you still plan on going?
ทำได้หรือไม่อะนะ
Yes.
ค่ะ ครับ
What do you think,
แล้วคิดว่าไงล่ะเสลัก
Sela?
Legends can be interpreted in a number of ways.
ตำนานอาจจะตีความผิด ไปก็ได้แล้วก็ไม่มี ใครที่บอ
None of us can say what they mean for sure.
กว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริง
Having said that, if there is even the tiniest sliver of hope,
จากที่คุยกันมา ก็คิดว่ายังมีความหวังอยู่นะผม ไม่มี เรื่องร้ายเกิดขึ้นหรอก
I believe it is worth the risk.
Alwyn,
เอลวิน เตรียมการเพื่อให้พวกเขาออกเดินทางด้วยนะ
set things up for them to depart.
Yes, sir.
ครับท่าน ฮ่าฮ่า มุ่งหน้าและลุยกันต่อคู่หู
Onward and upward, buddy!
Go if you must.
ก็จะ ภาวนาให้เจ้าปลอดภัยนะ
We'll pray for your safety.
Thank you.
ขอบคุณค่ะ เจ้าราธาน้อยได้ลืมตาตื่นขึ้นมาดูโลกแล้วครับ จุดหมายต่อไปหมู่บ้านคูอัน ผู้นำทางคนนี้จะนำพาไปเอง แล้วก็คงได้เวลาบอกลาเอลวินแล้วล่ะ ไปพบเขากันเถอะ พร้อมหรือยัง นี่ เนื้อเรื่องเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ได้ราธาลอสมาขี่แล้วทีนี้ แต่ยังบินไม่ได้ครับ ความจริงจะเป็นไงต้องติดตามกันต่อไป คุยกับเอลวิน
I'm a cat dude with gratitude.
ขอบคุณเอล วิน
Thanks, Alwyn.
It was nothing.
โธ่แค่นี้ไม่เป็นไรหรอกนะ
Nothing at all. Here, take this.
อ้าวนี่
It's hot mist.
คือฮอตมิส
Kuon Village is in the middle of a frigid region.
คูอันวิลเลจอยู่ตรง กลางดินแดนที่หนาวเย็น
This will protect you from the cold.
มันจะปกป้องนายจากความหนาวได้ จริงๆ แล้วฉันก็อยากจะไปกับนายอะนะแต่คงปล่อยให้หมู่บ้าน
Honestly, I wish I could go with you, but leaving the village unprotected would be...
ไม่มีคนคุ้ม กันไม่ได้หรอก
It's all right, I understand.
ฉันเข้าใจ
Alwyn,
เอลวินช่วยดูแลทุกๆคนด้วยนะ
please take care of everyone.
Yes, of course.
ได้สิ
Take this.
เอานี่ไป
What is it?
นี่อะไรเนี่ย
The elder told me to give it to you.
ผู้เฒ่าบอกให้มอบสิ่งนี้ให้เธอ
He said it was an amulet passed down through your family.
เขาบอกว่า เครื่องรางนี้สืบทอดกันมาในครอบครัวของเธอเนี่ย
Please, be careful.
รักษาตัวด้วยนะ
Don't worry, I'll be okay.
ไม่ต้องห่วงหรอกฉันโอเค
I have fine protectors with me.
ฉันมีผู้คุ้มกันที่ดีแล้วล่ะ
Fine protectors?
ผู้คุ้มกันที่ดีเหรอ
Huh? Am I one of those fine protectors
เป็น ฉันงั้นเหรอผู้คุ้มกันที่ดีน่ะ
Yes,
ใช่
we'll need your help to guide us to Kuon after all.
ฝาก นำทางไปที่หมู่บ้านคูอันด้วยนะ
too? Well, okay, leave it to me, Navigator Navirou!
โอ เคปล่อยไว้หน้าที่ฉันผู้นำทางนาวีรุ
Get full of yourself.
อ่ะเอานี่ไปด้วยสิ
Huh? What's this?
อะไรเนี่ยของขวัญน่ะ
A parting gift. I thought you might like it.
หวังว่าจะชอบมันนะ โอ้
Oh, my Tobies!
นี่มันของโปรดโดนัท
It's a donut!
I had our chefs make it based on what you told me.
ฉันให้พ่อครัวของ เราทำมันขึ้นตามที่นายบอกฉันน่ะ
I don't know for sure if it'll be as good as the ones you're used to.
ฉันก็ไม่ แน่ใจนะว่า มันจะอร่อยหรือเปล่า ตามที่นายต้องการ สุดยอดเลยนี่แหละ
Perfection! A donut of the highest order!
โดนัทตามที่ฉันต้องการ
Oh, my life is complete!
ชีวิตนี้ไม่ต้องการอะไรแล้วเพื่อนยากเอลวิน
Friends for life, Alwyn!
Huh? No sneeze.
ไม่จามเหมือนกันเหรอ
But I always sneeze around felines.
มันต้องจามถ้าอยู่กับแมวดินะ
Didn't I tell you?
ลืมบอกไปฉัน น่ะไม่เหมือนแมวทั่วไปหรอกนะ
I'm not like other felines. I'm the legendary Navirou!
เพราะฉันคือนาวีรุในตำนานไงล่ะ
It's so soft,
Huh?
มันนุ่มจัง
Hey.
so warm.
แล้วก็อุ่นด้วย
I thought I'd never get to actually touch a feline.
ไม่เคยคิดเลยนะว่าจะได้จับเจ้าแมวเหมียวเนี่ย
I'm very happy for you, I guess.
ถ้านายมีความสุขงั้นก็ดีแล้วล่ะ
Okay,
โอเคพวก เราไปกันดีกว่า
we'd better get going.
Yeah!
แล้ว เจอกันนะ
See you around, Donut Man!
คุณโดนัท
Right.
เค
Promise me you'll protect Anna from harm.
รับปาก ฉันว่าจะต้องปกป้องแอนนานะ โอ เคได้เวลา
Okay, let's ride! Next stop, Kuon Village!
จุดต่อไปหมู่บ้านคูอัน
Hmm.
So that's the monster with the wings of ruin.
นั่นคือ monster ที่มีปีกแห่งการทำลายล้างอย่างนั้นเหรอ
You got here quick.
คุณมาเร็วจัง
You know me.
รอฉัน น่ะไม่นานหรอก
Every second counts.
Looks like my hunch
ดูเหมือนเป้าหมายของฉันจะถูกตัวแล้วล่ะ
was on the mark. Should we cut them off before they reach Kuon?
เราต้องหยุด เขาไม่ให้ไป ถึงคูอันใช่ ไหม
No, we shouldn't.
ไม่ต้องหรอก
And why not?
ทำไมล่ะ
We don't know if it's the right monster.
เรายังไม่รู้เลยว่า monster นั้นเป็นยังไงแน่
Our mission is to see if it truly
ภารกิจของเราคือการสืบหาพลังที่
has catastrophic power.
แท้จริงต่างหากล่ะ
By then, it may already be too late.
แบบนั้น มันจะไม่สายเกินไปเหรอ
The mission is everything.
ภารกิจของเรามันมีแค่นั้นแหละเพื่อพ่อ
That's what Dad...
That's what he would do.
เขาต้องการอย่างนั้น
Correct?
ใช่ไหม
Let's go.
ไปเถอะ นี่เลยครับ monster ที่อยากขี่มากนะ ราธา นี่ครับแต่ตัวนี้ เหมือนปีกเป็นง่อยเนี่ย บินไม่ได้ กด spacebar ครับนี่ไง ทำอะไรไม่ได้เลย วิ่งได้อย่างเดียวครับ โอเค แต่ก็เริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับอยากรู้แล้วว่าเจ้าราธาลอสตัวนี้มันจะเก่งขนาดไหนนะถ้ามีปีกงอกออกมา ถ้าได้ขี่ปีกแห่งการทำลายล้างเราก็กลายเป็นจอมมารได้ง่ายๆเลยนะเนี่ย โอเคใครอยากดูต่อกดไลค์รอเลยครับตอนใหม่จะได้มาเร็วๆนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเล่นเกมให้สนุกสวัสดีครับ